ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามดูพระสมเด็จทาง YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังเกชโยแล้วก็บางขุนพรหมนะครับ ก็วันนี้มาพบกับผมนะครับ ก็ คนเช่าพระนะเดชคนเช่าพระส่งไลน์ส่งพระมาได้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้เช่าหาพระ2องค์นะครับ ก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ พี่ท่านส่งมาก็เป็นหลวงพ่อเงินก่อนนะครับ ตอนแรกที่ส่งมาเป็นหลวงพ่อเงินขอ แกะด้านหลังนะครับขอแกะด้านหลังนะครับ ว่า ด้านหน้าก็ไม่ได้ให้ ดูชื่อนะครับเดี๋ยว ถ้าใครจะส่งก็ถึงจะแจ้งชื่อทางไปนะครับ เดี๋ยวมีปัญหานะครับไม่ใช่อะไรนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับ หลายคนนะครับที่ส่งพระมาให้ดูทางไลน์นะครับ ก็ได้มีโอกาสดูพระหลายองค์นะครับ ส่วนใหญ่ก็ มีได้เช่าหากันไปนะครับก็มีนะครับ แต่ไม่ได้ลงก็มี เช่าแต่ไม่ได้ลงก็มีนะครับ บางทีเช่ามาเจอพระไม่ดีนะก็ไม่อยากจะให้ดูนะครับ หลายคนก็ส่งมาก็โอ้โหมีหลายรูปแบบไม่ต้องบอกอย่างนี้นะ ส่งพระสมเด็จมาให้ผมดูนี่มีหลายรูปแบบนะ บางคนผมเลิกอ่านเลยนะครับอันนี้บอกก่อนเลยนะบางคนผมเลิกอ่านเลย เหมือน รู้ดีครับรู้ดี รู้แบบว่า เราเล่าให้ฟังเนาะส่งพระสมเด็จมา แบบว่าส่ง พระของตัวเองมาให้ดูตลอดเลย ส่งมา พอผมก็ทักทายปกตินะครับเพราะผมทักทายเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ร่วมศึกษาอยู่แล้วนะครับ คือไม่ได้ว่าพระไม่ดีนะครับ เพียงแต่พอผมไม่ตอบไม่เช่าเนี่ย ก็เหมือน จะงอนนิดหน่อยนะจะงอนนิดหน่อยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ไม่ตอบพระ ไม่เช่าพระก็งอนกันนิดหน่อย คือ มีหลายคนนะมีหลายคนที่เช่าพระนะครับ พี่ไม่ได้ว่าส่งมาให้ผมแค่คนเดียวนะ มันมีอีกหลายคนที่เช่าหาพระนะครับคือ ผมว่าพี่ๆน่าจะส่งไปให้หลายๆท่านดูนะครับเพราะว่า คนเราดูพระไม่เหมือนกันเช่าพระไม่เหมือนกัน นะ ผมมาเล่นแค่ชอบ เนื้อจัดผมเล่นแค่ชอบเนื้อจัด รายละเอียดต้องถึงยุคนะ แต่ถ้าพิมพ์ใช่น่ะ พิมพ์ใช่แต่เนื้อไม่ใช่ผมก็ไม่เล่นนะ อันนี้มันคือมันชอบคนละแบบนะต้องบอกก่อนนะครับ พอส่งพระตัวเองมาแล้ว ผมก็ร่วมศึกษาครับขอดูรายละเอียดพอผมเงียบไป สักพักหนึ่งส่งพระองค์เดิมนั่นแหละกลับมาซ้ำๆนะครับเป็น10 รอบ พอผมอ่านผมเริ่มรู้แล้ว ทีนี้ พอมาอีกทีนึงนะ พอมาอีกทีนึงนี่ก็โอ้โหส่งพระมาอีกแต่เป็นเอาพระของ เซียนนะเอาพระองค์ดังมาให้ผมดู ผมเริ่มแล้วเริ่มแบบ ผมเจออย่างนี้ 3-4 คนนะผมเจออย่างนี้ 3-4 คน น่าจะเป็น รู้เยอะอันนี้คือเขาเรียกว่าคนรู้เยอะ หลังๆมาผมไม่อ่านเลยนะครับ ไลน์มาทิ้งไว้ผมไม่อ่านเลยนะผมไม่เปิดด้วยนะครับ คือผมถือว่า คนที่ดูคนที่ติดตามนะครับคืออยากจะให้ คือคนเช่าพระมีเยอะนะครับคนเช่าพระมีเยอะส่งไลน์ไปได้ครับส่งไลน์ไปหาเซียนพระหลายๆคนนะครับบางที คนเราอ่ะ คือ มันต้องมี ยังไงล่ะ เดี๋ยว เล่าต่อเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องพระ <laughs> เล่าต่อเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องพระ อันนี้ต้องบอกว่า นี่เลย ต้นแบบของพระที่ทำก๊อปออกมามากมาย มหาศาลใน ต้องเป็นพิมพ์นี้เลย ปกโพองค์นี้เลย ไม่รู้ภาพชัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมส่องเดี๋ยวผมส่องแป๊บเดียว จะเห็นชัดเลยแหละ นี่เห็นชัดเลย เมื่อกี้ผมก็ดึงดูตั้งนาน ก็เราต่อเนาะ โอ้โหส่งพระมาแล้วทีนี้บอกว่า ยังไงอะ เหมือนคิดว่าผมไม่อ่านแล้วก็ส่งพระองค์ดังมาหลอกมาอะไรประมาณนั้นแหละผมก็ เงียบหายไปนะเพราะว่าถือว่า ไม่ได้นั่นกันแล้วนะก็คือแค่มากวนๆมาหลอกๆเฉยๆนะครับ ส่วนหลายๆคนที่ส่งมาก็ได้ทักทายได้ติดตามกันไปนะครับก็ บางท่านผมก็เช่าหาปกตินะครับแต่ถ้าเจอสวยๆผมก็จะทักทายอย่างองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพ ต้องบอกว่าเป็นพระที่ทำเลียนแบบ นี่ เลียนแบบองค์นี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อกัน ต้องบอกว่าเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันกับที่องค์ก่อนที่ผมได้มาเลยนะครับ นี่ คือเจ้าต้องบอกว่าลูกค้านะ เห็นองค์ก่อนที่ผมลงเป็นเนื้อเดียวกันแต่คนละพิมพ์นะครับ เป็นเนื้อเดียวกันแต่คนละพิมพ์นะครับก็ส่งมาบอกว่า คนละพิมพ์นะครับแต่ว่าเป็นเนื้อเดียวกันอันนี้โอเคนะผมเห็นแล้วก็ ต่อรองราคานะครับ คือ ลูกค้าไม่บอกหรอกว่าราคาเท่าไหร่นะผมก็แจ้งเข้าไปนะครับ แจ้งไป ก็โอเคอะ ถือว่ายอมรับกันได้นะครับราคาขึ้นอยู่กับคนสองคนนะครับ คือว่าจะตกลงกันเช่าหากันที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเปิดมาแพงๆเว่อร์ๆอย่างเงี้ย คือโอ้ย เกือบหลุดมือ ตาย หัวใจหักปั๊บตาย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  นี่ถ้าเปิดมาแพงๆอาจจะไม่ได้เช่าหากันนะครับ ผมก็อาจจะได้แค่ดูแต่ไม่ได้มีบุญวาสนาแต่เผอิญนะครับ ก็คุยกันได้ราคาที่ต่าง เดี๋ยวผมมาให้ดูแบบรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมเปิดพระ ที่ท่านส่งมา2องค์นะหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งนะ ต้องบอกก่อนนะคือส่งพระมาได้เรื่อยๆครับถ้าชอบก็เช่าหากันไปถ้าไม่ชอบก็ส่งให้ทางคนอื่นได้นะครับคือคนเช่าพระไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับ หลายคนนะครับหลายคนเช่านะครับ ก็ฝากนิดนึงนะครับ ถ้ามีแบบนี้ส่งมาด่วนๆเลยครับเนื้อหาแบบนี้ ผมรับเช่านะครับ ไม่ได้ว่ารับเช่าแบบถูกๆนะ ไม่ได้รับเช่าถูกๆนะครับออกค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับรุ่นนี้นะครับ แบบนี้เนื้อแบบนี้นะครับองค์ก่อนที่ผมได้มาผมก็ไม่ได้แบ่งนะครับ แต่มีคนมาขอทักทายนะครับ แกล้งถามราคา ผมก็ไม่ได้เปิดนะครับ นี่คือองค์ที่เนื้อหาเดียวกันเลยนะครับองค์นี้ เนื้อหาเดียวกันเลย เพียงแค่ว่าเป็นคนละพิมพ์เฉยๆนะครับวงแขนค่อนข้างจะเล็กนะครับองค์ก่อนวงแขนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมมาชี้รายละเอียดอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวไปดูอีกองค์หนึ่งก่อนนะครับ โอ้เกือบหลุดมือเมื่อกี้หัวใจหักป้าบเลย ถ้าหลุดมือไปทำไงวะเนี่ย <laughs> แย่เลย อันนี้ถ้าได้ก็ ต้องวิ่งไปหานะครับเพราะพี่เขา ส่งพระมาให้ก่อนนะครับแต่ ยังไม่เอาเงินนะครับเนื่องจากว่า ถ้าเป็นพระแท้นะครับ โอ้อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยครับอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยอันนี้เป็น วัดห้วยเขนหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน อันนี้ก็สวย นะครับ องค์นี้ก็เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับวัดห้วยเขนนะครับ วัดห้วยเขนก็เป็นพระที่ หลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ ทันนะครับทันหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาเหลืองอมเขียวนะครับ ผิวธรรมชาตินะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ อันนี้เช่ากับพี่ท่านมา2 องค์นะครับ โอเคครับ อันนี้ได้มาจากพิษณุโลกนะครับ อันนี้ได้มาจากพิษณุโลกนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะเดี๋ยวติดต่อไปนะครับพี่ท่านโอเคครับ ถือว่าได้เช่าหากันไปทั้ง2องค์นะครับ แต่องค์ที่ผมชอบก็คือ พระสมเด็จนะครับ องค์ที่ผมชอบก็คือพระสมเด็จองค์นี้เลยนะครับ พิมพ์ปกโพเนี่ยผมสะสมมาได้4องค์นะครับ แต่ว่าองค์ น่าจะองค์ที่2นะครับ ผมกำลังจะปล่อยไปนะครับ องค์ที่2ก็แบ่งให้ คนที่เข้ามาดูทาง YouTube นะครับ แล้วก็เขาก็ทักทายมาทาง LINE นะครับ แล้วก็ขอเช่าบูชาไปนะครับ องค์ที่2นั้นผม แบ่งบูชาออกไปนะครับ ก็จะเหลือเป็น3องค์นะครับ ยังเหลือเป็น3องค์อยู่นะครับ องค์นี้มาแทนก็คือเท่า3องค์เท่าเดิมนะครับ ตอนแรกมีอยู่3องค์ได้องค์นี้มาเป็น4องค์นะ แต่อีกองค์ผมแบ่งนะครับ แบ่งออกไปนะครับ ครับ สวัสดีครับยังไงก็ส่งไลน์ส่งอะไรมาได้นะครับ คือเดี๋ยวผมให้ไปดูตำหนิพิมพ์ทรงอีกทีนึงนะครับ ดูชัดๆกันอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ